สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี ขอนำเสนอเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิดกันอีกแล้วนะครับ ในสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแด่เธอผู้เริ่มชีวิตใหม่ กับแรงกรรมและความสัมพันธ์ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราให้มีความสุขกันนะครับ เมื่อชีวิตถึงจุดหนึ่ง เราจะคิดได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับใครให้เสียเวลาชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ชีวิตของเราก็ต้องไปต่อ คนที่คิดดีกับเรา เขาก็ปรารถนาดีกับเรา ส่วนคนที่คิดไม่ดีกับเรา เขาก็ไม่ปรารถนาดีกับเรา หน้าที่ของเราก็คือทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ได้เกิดมาเพื่อใครรู้สึกอย่างไงกับเรา มาพบกับเรื่องแรกเลยนะครับ แด่เธอผู้เริ่มชีวิตใหม่ เมื่อท่านเริ่มต้น ท่านจงเป็นคนใหม่ อย่าได้เป็นคนเก่า จงเป็นคนใหม่อยู่เสมอ เพราะท่านเริ่มต้นอยู่เสมอ ความสำเร็จที่ผ่านไปแล้ว เป็นแค่สายน้ำที่ผ่านไปแล้ว ท่านไม่ใช่คนสำเร็จอีกแล้ว และท่านก็ไม่ใช่คนล้มเหลวอีกแล้วเช่นกัน อย่ายอมรับว่าท่านคือผู้สำเร็จ อย่ายอมรับว่าท่านคือผู้ล้มเหลว ท่านไม่ต้องกังวลกับอดีต อนาคต ต้องไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของผลประโยชน์ใดๆ จิตที่ว่างเปล่า มีความเหมาะสมในการรังสรรค์ผลงานใหม่ๆมันคือจิตของผู้เริ่มต้น เป็นจิตของเด็กน้อย ท่านไม่สามารถเห็นความงามของพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าหากท่านใช้ประสบการณ์เก่าๆในการมอง แต่ถ้าท่านต้องการเห็นความงามของพระอาทิตย์ตรงขอบฟ้า ท่านต้องมองด้วยสายตาที่พร้อมที่จะมอง ต้องสัมผัสให้ได้ว่า แต่ละขณะนั้นคือความสดใหม่ ไม่มีอะไรไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องเก่าแก่ ทุกอย่างล้วนเคลื่อนไปข้างหน้า ผู้ว่างเปล่าจึงได้เปรียบกว่าผู้ที่แบกอะไรไว้จนรกรุงรัง เป็นเรื่องน่าแปลกที่ผลงานของผู้ยิ่งใหญ่ มักถือกำเนิดในวันที่เขาไม่มีอะไรเลย และเขาไม่อาจสร้างผลงานแบบนั้นได้อีก ในวันที่เขามีพร้อมทุกอย่าง การมีพร้อมทุกอย่างเปลี่ยนผู้กล้าให้กลายเป็นคนขี้ขลาด ท่านจะกลัวโน่นกลัวนี่อย่างไร้เหตุผล ท่านกลัวตกสวรรค์ กลัวความเป็นมนุษย์เดินดิน กลัวความเป็นคนธรรมดาที่ไม่พิเศษ กลัวว่าท่านจะไม่เป็นผู้รอบรู้ในสายตาคนอื่น ท่านกลัวที่จะกลายเป็นคนโง่ เป็นเด็กอ่อนหัดผู้ไม่ทันเกม ความกลัวเหล่านี้เป็นความกลัวที่ล้างผลาญชีวิตชีวา มันได้ทำลายความเป็นหนุ่มสาวของท่านไปแล้ว หนุ่มสาวทุกคนล้วนมีจิตใจที่กล้าหาญ สร้างสรรค์ และไม่กลัวตาย ผลงานที่เลอเลิศจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากท่านกลายเป็นคนแก่ที่น่าเบื่อ คนเรานั้นแก่ลงเพราะความคิดที่ยึดติด ประสบการณ์ใดที่ทำให้ท่านยึดติด ประสบการณ์นั้นคือ ประสบการณ์ที่ทำให้ท่านกลายเป็นคนแก่ ประสบการณ์ที่นำท่านไปสู่ความปล่อยวาง ประสบการณ์นั้นคือประสบการณ์ที่ทำให้ท่านกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้ง จงทำจิตของท่านให้มีความเป็นเด็กอยู่เสมอ เพราะเด็กทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเองผิดพลาดได้ พวกเขาเห็นความผิดพลาดเป็นเรื่องสนุก เด็กจะคิดในสิ่งที่คนแก่ไม่กล้าคิด ฝันในสิ่งที่คนแก่ไม่กล้าฝัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีผู้เฒ่าคนใดที่รู้ว่าเด็กหายไปไหน คนแก่ทุกคนรู้ตัวว่าเด็กหายตัวไป แต่ก็ตามหาเด็กๆไม่เคยเจอ ตรงกันข้าม เด็กๆทุกคนจะคาดเดาได้ว่า คนแก่จะมารวมตัวกันอยู่ที่ใด คนแก่จะคิดอะไร และตัดสินใจแบบใด ไม่มีวันเลยที่คนแก่จะสร้างสรรค์มากไปกว่าเด็ก ไม่มีวันเลยที่คนแก่จะเอาชนะเด็กๆได้ ความสร้างสรรค์และความกล้านี้เอง เป็นเครื่องมือชี้ความเป็นหนุ่มสาวของคนเรา มีคนมากมายที่ภายนอกเยาว์วัย แต่ภายในชราภาพ ขณะที่มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ภายนอกเป็นผู้ชรา แต่ภายในนั้นจิตใจสดใสราวกับมนุษย์อายุ สิบแปด ปี นักชกผู้ยิ่งใหญ่มักเสียแชมป์ให้กับนักชกหน้าใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก อีกทั้งบทกวีที่เป็นอมตะ มักถือกำเนิดในวันที่มหากวีนั้นยังเป็นผู้ยากไร้ อิสรภาพแห่งจิตวิญญาณก่อให้เกิดอิสรภาพแห่งชีวิต อิสรภาพแห่งชีวิตก่อให้เกิดผลงานสร้างสรรค์ไร้ขอบเขต จงทำตนให้ว่าง ทำตนให้กลายเป็นไม่มีอะไร เพราะ ความไม่มีอะไรคือกระดาษเปล่า โลกใบนี้ ไม่มีกระดาษชนิดใด วาดรูปได้สวย ไปกว่ากระดาษเปล่าอีกแล้ว แด่เธอผู้เริ่มชีวิตใหม่ ให้ข้อคิดดีๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะพบกับเรื่องที่สองกันเลยนะครับ เรื่องที่สอง แรงกรรมและความสัมพันธ์ บุญบาปเก่าๆดลให้คนเราได้มาพบกันได้ ทำให้เกิดความรู้สึกชอบชังในวูบแรกที่ได้เจอกัน แต่สิ่งที่สร้างทิศทางความสัมพันธ์ระยะยาวนั้น ไม่ได้เกิดจากบุญบาปเก่าๆเท่านั้น แต่ทว่า ยังเป็นผลพวงของบุญบาปในปัจจุบัน ที่ได้กระทำร่วมกันด้วย หากทำสิ่งที่เป็นบุญเกื้อหนุนกันบ่อยๆ การอยู่ร่วมกันก็ราบรื่น แต่ในทางตรงกันข้าม หากก่อเวรสร้างบาปให้กันซ้ำๆ การอยู่ร่วมกันก็จะมีแต่ปัญหา ทำให้เกิดความทุกข์ เกิดความร้อนใจ ดังนั้น ในความสัมพันธ์ของคนเรา จะไปโทษแต่บุญบาปเก่าๆไม่ได้ เราจำเป็นต้องกลับมา พิจารณาบุญบาปในปัจจุบันอีกทางหนึ่ง ว่าในทุกวันนี้ เรากระทำต่อกันอย่างไร ซึ่งการกระทำของเราในปัจจุบันนี้เอง ก็จะส่งผลสืบเนื่อง เป็นวัฏจักรของความสัมพันธ์ในอนาคต ที่วนเวียนเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะมีคนหนึ่ง ได้มรรคผลนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ดังนั้น ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร การกระทำของเราที่มีต่อใครคนหนึ่ง จึงเป็นเรื่องสำคัญกว่าที่คิด จงเมตตาต่อกันมากๆแรงบุญอาจนำพาให้กลับมารักกัน ในฐานะคนในครอบครัว เกลียดชังกันมากๆแรงบาปก็อาจนำพาให้กลับกลายมาเป็นครอบครัวได้เช่นเดียวกัน ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ ยังแสดงเห็นว่า มีวิธีกรรมอยู่เบื้องหลัง ก็ต้องยิ่งระวัง ก็ต้องยิ่งรู้จักสำรวมการกระทำให้ถี่ถ้วน ทำกับผู้อื่นเช่นไร แรงกรรมย่อมกำหนด ให้ผู้อื่นกระทำต่อเราเช่นเดียวกันเสมอกัน เกมชีวิตว่ายาวแล้ว เกมสังสารวัฏยิ่งยาวนานกว่า บางคนมีมิตรมากมี บางคนมีศัตรูมากมายแตกต่างกันไป ตามผลแห่งการกระทำของตน ทั้งหมดนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ข้อสำคัญจงคิดไว้เสมอว่า ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร การกระทำของเราที่มีต่อใครสักคนหนึ่ง จึงเป็นเรื่องสำคัญกว่าที่คิด จงเมตตาต่อกันให้มากๆอย่าลืมนะ แรงบุญอาจนำให้พามารักกันในฐานะคนครอบครัว แต่ก็อย่าลืมว่าเกลียดชังกันมากๆแรงบาปก็อาจนำพาให้กลับมาเป็นครอบครัวได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นทุกคนจงกระทำให้ดีๆต่อกันด้วยความเมตตา เพราะทุกคนนั้นยังมีกรรมที่กำลังกระทำอยู่ได้ในปัจจุบันนั่นเอง ชีวิตของเราเมื่อถึงจุดหนึ่ง จะคิดได้ว่า เรานั้นไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ให้เสียเวลาชีวิตของเราเลย เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ชีวิตของเราก็ยังเดินต่อไป คนที่คิดดีกับเรา เขาก็ยังปรารถนาดีกับเรา ส่วนคนที่คิดไม่ดีกับเรา เขาก็ไม่ปรารถนาดีกับเรา หน้าที่ของเราก็คือ การทำให้ตัวเองนั้นมีความสุข ไม่ได้เกิดมาเพื่อใคร จะรู้สึกยังไงกับเรา ใครยังคงอยู่ก็ขอบใจ ใครจะจากไปก็ยินดี สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อให้ผู้ฟังได้สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เลยนะครับ ขอให้มีความสุขในแต่ละวัน อดีตผ่านไปแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ อนาคตยังมาไม่ถึง เราก็ไม่สามารถกำหนดแน่นอนได้ ทำปัจจุบันเท่านั้นในแต่ละวันให้ดีที่สุด ก็ถือว่ามีความสุขแล้ว ขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันต่อไปนะครับ ได้สาระดีๆกันเพื่อให้ชีวิตของเราปรับไปใช้อย่างมีความสุขกัน ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ